สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็กลับมาพบกับจิฟฟี่อีกแล้วนะ วันนี้จะมาอัปเดตนะคะ เจ้าตัวน้อยหรือว่าเจ้าหนูของเรานะ ตอนนี้ก็ เป็นเวลา 38 สัปดาห์เนาะ 38 บวก 4 แล้วนะคะ ก็วันนี้ไปหาคุณหมอตามนัดนะคะ แล้วก็มีการตรวจภายในด้วย คุณหมอก็ให้ตรวจภายในแล้วก็เหมือนกับทำการเร่งนะ คุณหมอพูดว่าหมอทำการเร่งเหมือนว่าตรวจแล้วก็ปากมดลูกเนี่ยเปิดแล้ว1เซนนะคะ เปิดแล้ว1เซนคุณหมอก็เลย เหมือนว่าเร่งเพื่อที่จะได้คลอดเร็วขึ้นอย่างเงี้ย แล้วก็บอกว่าถ้ากลับบ้านมานะคะแล้วก็มีอาการแบบน้ำเดินหรือว่ามีเลือดออกอย่างเงี้ยก็คือไม่ต้องตกใจคุณหมอก็บอกว่าก็ให้รีบไปโรงพยาบาลได้เลยเนาะเพื่อเตรียมการคลอดนะคะ ก็ตื่นเต้นตามกำหนดก็คือกลางเดือนกุมภานะ แต่ว่าตอนนี้ก็เพิ่งจะสิ้นเดือนมกรานะคะ แต่ว่าปากมดลูกก็เปิดแล้ว1เซนยังไม่มีอาการเจ็บท้องอะไรเลย แต่ว่าเริ่มมีปวดตรงต้นขาคล้ายๆกับว่า ท้องของเราอะมันหนักใช่ไหมแล้วมันก็แบบเคลื่อนต่ำลงอย่างเงี้ยก็คือทำให้เราเนี่ยเริ่มเจ็บต้นขาสองข้างเนี่ยเจ็บมากขึ้นนะคะ เดี๋ยวนี้มาอัปเดตท้องให้ดูว่า 38 บวก 4 ของเราเนี่ยมีใหญ่ขนาดไหนแล้วเนาะเดี๋ยวมาดูกันค่ะค่ะเดี๋ยววันนี้เราก็มาอัปเดตท้องให้ดูนะว่า 38 บวก 4 ของเรานะคะ ว่ามันใหญ่ขนาดไหนแล้วนะคะ ใหญ่เหมือนกันนะดูสิเบลอเลย เหมือนอุ้มลูกแตงโมไว้หนึ่งลูก จริง ตุ้ม ค่ะก็ท้องก็ใหญ่แล้วเนาะก็จริงๆก็38 สัปดาห์เนี่ยก็ครบสามารถคลอดได้ตลอดเพราะว่าครบเขาเรียกว่าอะไรเหมือนก็ท้องแก่แล้วแก่มากแล้วอะไรแล้วก็อีกอย่างหนึ่งวันนี้ที่ไปตรวจนะคะ ตามที่นัดนะคุณหมอนัดนะก็คุณพยาบาลก็ทำการตรวจท้องฟังเสียงหัวใจแล้วก็ลองคลำนะคะ มีการคลำว่า หัวของเด็กเนี่ยเด็กเนี่ยกลับหัวหรือยังอะไรอย่างเงี้ยเขาก็พูดว่ากลับแล้วเนาะแต่ก็ยังไม่แน่ใจว่าแบบครบส่วนหรือยังนะคะ แต่ว่าก็มีการกลับหัวแล้วนะแล้วก็ปากมดลูกก็เปิด1เซนแล้วที่คุณหมอทำการตรวจให้ แต่ว่าก็ยังไม่มีอาการเจ็บท้องอะไร แล้วก็ด้วยความตื่นเต้นเนาะแล้วก็ไปทำการค้นหานะคะ ค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตว่าสำหรับคุณแม่ที่ปากมดลูกเปิด1เซนแล้วเนี่ยกี่วันถึงจะคลอดก็มีข้อมูลเยอะเลยเนาะขึ้นอยู่กับแต่ละบุคคล บางท่านเนี่ยก็คลอดวันนั้นเลยวันที่มาปากมดลูกเปิด1เซนแล้วก็ภายในคืนนั้นแบบว่าตีสองตีสามอะไรเงี้ยก็มีแล้วก็บางท่านก็แบบ ห่างออกไปอีก 3-4 วัน หรือว่าบางท่านก็ห่างออกไปอีกเป็นสัปดาห์อย่างนี้ เพราะฉะนั้นเราได้รับข้อมูลแบบนี้แล้วนะคะ ก็ต้องทำการเตรียมตัวและวันนี้ก็กะว่าสิ่งที่เราจะต้องเตรียมก็คือของที่เราจะเตรียมตัวไปคลอดในวันคลอดเนาะมีของเจ้าตัวเล็กของเราแล้วก็ของคุณแม่ด้วยเนาะของใช้ส่วนตัว แล้วก็มีเอกสารสำหรับการ แจ้งเกิดตอนที่ลูกเราคลอดอย่างเงี้ยก็ต้องมีการแจ้งเกิดใช่ไหมคะก็เตรียมเอกสารของคุณพ่อคุณแม่ไปแล้วก็ของใช้ที่อาจจะจำเป็นต้องใช้นะคะสำหรับเจ้าตัวเล็กด้วยแล้วก็นอกเหนือจากนั้นนะคะก็มีการเตรียมข้าวของอะไรไว้ที่บ้านเนาะแล้วก็ของใช้ที่เราจะเอาไปเนี่ยก็กะว่าเดี๋ยวเราจะต้องเตรียมติดรถไว้เลยเพราะว่าการคลอดธรรมชาติเราก็ไม่สามารถกำหนดได้ใช่ไหมคะว่าเขาอาจจะมาตอนไหนกี่โมงอะไรเงี้ยแต่เพียงแค่ว่าเราอาจจะต้องสังเกตอาการว่าเรามีน้ำเดินไหมน้ำเดินก็คือเหมือนว่ามีน้ำใสๆไหลออกมาเองอย่างเงี้ยนะคะหรือว่ามีมูกเลือดออกไหมนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือที่คุณหมอแจ้งก็คือถ้าเราเจ็บท้องเป็นระยะทุก 10-15 นาทีอย่างเงี้ยหรือว่า1ชั่วโมงอ่ะมากกว่าประมาณ 5-6 ครั้งอย่างเงี้ยก็คือให้เตรียมตัวไปที่โรงพยาบาลได้เลยก็ช่วงนี้เราก็สังเกตอาการนะแล้วก็ดูว่าตัวเองเนี่ยมีอาการอะไรบ้างนะคะก็ไม่รู้ว่าเจ้าตัวหนูของเราเนี่ยจะมาวันนี้ไหมหรือจะมาวันไหนเนาะเดี๋ยวคุณแม่กับคุณพ่อก็ต้องเตรียมของไว้ก่อนแล้วก็เตรียมพร้อมไว้ก่อนนะคะแล้วก็อีกหนึ่งอย่างเลยก็คือที่คุณพ่อคุณแม่ต้องเตรียมก็คือตั้งชื่อลูกของเราไว้นะคะเพราะว่าเดี๋ยวคลอดปุ๊บแล้วเนี่ยเดี๋ยวจะหาไม่ทันเนาะก็ต้องเตรียมชื่อไว้ก่อนนะคะลูกชายหรือว่าลูกสาวอย่างเงี้ยก็เตรียมความพร้อมไว้พาไปดูนะคะว่าของที่เราเตรียมแล้วเนี่ยมีอะไรบ้างนะเผื่อว่าจะเป็นแนวทางให้กับคุณพ่อคุณแม่มือใหม่ได้แต่ก็มือใหม่เหมือนกันนะคะไม่รู้ว่าเตรียมเนี่ยครบหรือเปล่าแต่ว่าเดี๋ยวพาไปดูก่อนนะ ค่ะสิ่งที่เราทำการเตรียมมาแล้วเนอะก็มีนี่เป็นเสื้อผ้าของเจ้าตัวเล็กนะมันก็จะเป็นชุดแบบกางเกงแล้วก็มีเสื้อนะคะแบบผูกอะผูกข้างหน้าก็มีถุงเท้าถุงมือก็คือทำการซักแล้วเนาะนี่พวกผ้าอ้อมนะคะนี่ก็คือทำการซักไว้หมดแล้วนะคะด้วยน้ำยาซักผ้าของเด็กน้อยเนาะเด็กแบบแรกเกิดอะไรเงี้ย newborn นะคะแล้วก็ที่นอนมีที่นอนเจ้าตัวเล็ก ที่นอน แล้วก็มีหมอนด้วย อันนี้คือทำการซักไว้หมดแล้วนะคะเตรียมพร้อมตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วก็มีอีกนี่ผ้าอ้อมเต็มไปหมดเลยผ้าอ้อมแล้วก็เป็นผ้าแบบผ้าห่อตัวอะไรอย่างเงี้ยทำการซักแล้วก็ยังไม่ได้พับเลยกะว่าเดี๋ยวสัปดาห์นี้จะมาเตรียมแพ็คใส่ตะกร้านะแต่เผอิญว่าไปหาคุณหมอแล้วคือเขาเรียกว่าอะไรเหมือนแบบปากมดลูกเปิดแล้วอย่างเงี้ยเราก็เลยต้องรีบมาเตรียมก่อนเพราะว่ากลัวว่าเดี๋ยวจะฉุกเฉินแล้วเดี๋ยวไม่ทันเตรียมพับใส่ตะกร้าไว้ก่อนผ้ารองแบบรองฉี่ก็ซักไว้หมดแล้วก็มีตะกร้าด้วยตะกร้านะคะก็เดี๋ยวเตรียมใส่ของไว้ก็ติดไว้ในรถเลยเพราะว่าเดี๋ยวถ้าสมมติว่าเราไปคลอดแบบให้คุณพ่อมาจัดเตรียมอย่างเงี้ยเดี๋ยวพ่อก็จะงงว่าต้องใช้อะไรบ้างนะก็จะเตรียมไม่ถูกอะเนาะเราเตรียมใส่ตะกร้าไว้ให้พร้อมเลยแล้วก็อย่างอื่นนะคะที่เราได้ทำการเตรียมไว้เนาะก็คือจากที่ดูข้อมูลแล้วก็ทำการเตรียมไว้แต่ก็ไม่รู้ว่าครบถ้วนไหมนะคะก็มีอันนี้ อันนี้เขาเป็นผ้าอนามัยแบบกางเกงสำหรับคุณแม่หลังคลอดก็ใช้ได้นะคะเขาก็จะมีไซส์ด้วยเพราะว่าจากที่อ่านแล้วก็ดูข้อมูลมาเนี่ยเขาบอกว่าหลังจากที่คุณแม่คลอดแล้วก็จะมีเขาบอกอะไรนะเหมือนแบบเหมือนยังมีเลือดออกอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่าก็จะต้องแบบเขาเรียกอะไรนะเหมือนมีแบบรกหรือมีน้ำอะไรที่ว่าที่อยู่ในท้องอ่ะมันก็จะต้องสลายออกมาอะไรเราต้องใส่ผ้าอนามัยไว้ก่อนนะคะเป็นผ้าอนามัยหลังคลอดนะก็สิ่งที่เราเตรียมไว้แล้วก็คือนี่เอาไว้ผ้าคลุมปั๊มนมเวลาที่เราจะปั๊มนมให้เจ้าหนูเงี้ยก็จะได้แบบว่าดูเรียบร้อยเนาะแล้วก็อื่นนะคะที่มีก็คือขวดนมที่ซื้อมาก็เป็นอย่างนี้อันนี้ประมาณ2 ออนนะคะมีอยู่2 ขวด 2 ขวดแต่ว่าเดี๋ยวต้องทำการล้างก่อนกับน้ำยาล้างขวดนมของเด็กนะคะก็มีชุดที่เป็น น้ำยาพวกน้ำยาซักผ้าน้ำยาล้างขวดนมอะไรพวกนี้ก็อันนี้ซื้อมาเป็นเซตเขาก็มีมาให้หมดเลยพวกน้ำยาล้างขวดนมน้ำยาซักผ้าน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรพวกนี้นะถุงเก็บน้ำนมนะคะอันนี้ซื้อมาทดลองดูก่อนเพราะว่าเดี๋ยวใช้จริงๆแล้วก็เราก็น่าจะรู้ว่ามันโอเคหรือเปล่าเนาะว่าเหมาะสมไหมด้วยไซส์ด้วยขนาดแล้วก็การเก็บอะไรการล็อกอะไรอย่างเงี้ยอีกหนึ่งอย่างเลย ที่ ซื้อมาแล้วนะคะก็คืออันนี้เป็นอุปกรณ์ปั๊มนมไม่รู้ว่าดีไหมแต่ว่าก็อาศัยอ่านจากรีวิวเอาเป็นอย่างนี้นี่เดี๋ยวเราประกอบให้ดูเขาก็จะมีขวดอย่างนี้มาให้ เห็นไหมแต่ว่าซื้อมา1อันก่อนอันนี้มันจะเป็นรุ่นที่ว่าไม่มีสายนะคะแล้วก็ปรับได้9ระดับเนาะจากที่อ่านรายละเอียดเขาบอกว่าปรับได้9ระดับแล้วก็ใช้เป็นสายชาร์จแบบนี้ก็มีคู่มือมาให้นะอันนี้เดี๋ยวต้องลองใช้ทีหนึ่งไม่รู้ว่าดีไหมนะคะก็ถ้ายังไงเนี่ยใจก็ลองเข้าไปดูได้นะตามร้านออนไลน์หรือใน Shopee อะไรพวกนี้ก็ได้นะคะราคาก็ไม่แพงนะอยู่ที่ประมาณหลักร้อยอ่ะ100 200จำไม่ได้ว่ากี่ร้อยนะประมาณนั้นแต่ต้องลองใช้ดูก่อนก็ซื้อมาเตรียมพร้อมไว้ เป็นเครื่องอันนี้ก็คือสามารถนึ่งขวดนมได้เนาะล้างแล้วก็นึ่งแล้วก็มีช่องสำหรับตรงนี้นะอุ่นนมนะคะแต่ว่าอันนี้ก็ยังไม่ได้ลองใช้เหมือนกันแต่ว่าดูจากรีวิวแล้วเนี่ย ก็ค่อนข้างดีนะอันนี้ไว้นึ่งขวดนมสามารถใส่ขวดได้น่าจะสัก11 ออนนะความสูงไม่แน่ใจประมาณนี้นะคะแล้วก็ใส่ได้หลายขวดอยู่ แล้วก็อุ่นนมไปได้ในตัวด้วยก็อีกอันนึงก็คือ อ่างอาบน้ำกะละมังอาบน้ำของเจ้าตัวเล็กนะที่มีที่รองด้วยนะคะ ค่ะหลักๆก็ประมาณนี้นะคะของที่เราได้ทำการซื้อนะแล้วก็เตรียมซักทำความสะอาดเตรียมไว้แล้วนะคะก็เดี๋ยวจะใส่ตะกร้าเนาะแล้วก็ติดไว้ในรถเลยเผื่อว่าวันไหนที่เราปวดท้องฉุกเฉินขึ้นมาคุณพ่อก็ได้พาเราไปหาคุณหมอได้ทันนะคะสมุดสีชมพูของเราด้วยเนาะติดตัวไว้นะคะเกิดว่าฉุกเฉินยังไงเริ่มมีอาการวันนี้ก็มาแนะนำแค่นี้เนาะหรือว่าใช้คำว่าแนะนำมาบอกเล่าประสบการณ์แล้วกันเนาะประสบการณ์ของคุณแม่ที่ท้อง 38 สัปดาห์แล้ว 38 บวก 4 แล้วนะคะ แล้วก็ปากมดลูกเปิด 1 เซนแล้วด้วย เดี๋ยวมาติดตามดูนะคะว่าเจ้าหนูของเราเนี่ยจะออกมาวันไหนหลังจากที่รู้ว่าเปิด 1 เซนเนี่ยจะมาคืนนี้เลยไหมหรือว่าจะห่างออกไปอีกกี่สัปดาห์นะคะ หรือว่าจะตามกำหนดที่คุณหมอบอกก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะ ยังไงตามมาดูนะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ช่องคุณหมีชาแนลด้วยนะคะ วันนี้ไปแล้วบ๊ายบาย